ทะเสด็จ ทั่วถิ่นด้าวแดนไทย คืนชีพป่าปกภัยแหล่งล่า ราชกิจทั่วพนาไกลเกินกล่าวไว้นา ป่ารักน้ำฉ่ำฟ้าหลั่งล้นสู่ดิน ปฐพิน ยินเกียรติก้องศรีสยาม เฉลิมชนพรรษางามเจิดจ้า ผองผสกเทิดพระนาม ทูลเทิดนบทั่ว ปีชาชาญแม่ฟ้าโลกซ้องสรรเสริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายสุรชัยอัจฉรบุญ อธิบดีกรมป่าไม้ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้